ธนาคารออมสินเดินหน้าช่วยลูกค้าเก่า ปล่อยสินเชื่อเพื่อคุณ วงเงินกู้ยืมรายละ 30,000 บาท เพื่อให้ลูกค้าธนาคารออมสินได้สมัครสินเชื่อเพื่อคุณ แล้วนำเงินไปใช้เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในการอุปโภค หรือบริโภค หลังจากวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนี้ โดยสินเชื่อเพื่อคุณจากทางธนาคารออมสิน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือลูกค้าเก่าก็สามารถสมัครกู้ยืมได้ โดยมีรายละเอียดในการสมัครกู้ยืมดังนี้ 1. ให้ทำการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสิน 2. รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ 3. ให้ทำรายการที่สาขาของทางธนาคาร หรือที่แอปพลิเคชัน MyMo 4. ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน 5. รายละเอียดในการขอสินเชื่อ สามารถกู้ได้สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทต่อคน และ 6. ต้องทำการสมัครและทำรายการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2565 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินของโครงการ สำหรับคนที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียด เงื่อนไขและวิธีการสมัครในเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินได้เลย www.gsb.or.th เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วจะพบกับรายละเอียดของสินเชื่อดังนี้ คุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อ 1. ต้องเป็นคนไทย อายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาในการชำระเงินคืน ต้องไม่เกิน 60 ปี ยกเว้นเป็นลูกค้าเดิมของโครงการสินเชื่อตามนโยบายจากทางรัฐบาล ที่ทางธนาคารได้คัดเลือก กรณีผู้ประกอบอาชีพอิสระเมื่อรวมอายุผู้กู้ กับระยะเวลาในการชำระเงินคืนต้องไม่เกิน 70 ปี 2. มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้ 3. ไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของทางธนาคารออมสิน 4. เป็นลูกค้าเป้าหมายตามที่ธนาคารกำหนดจำแนกออกเป็น 2 กลุ่มดังนี้ 1. ลูกค้าเดิมของโครงการสินเชื่อ สินเชื่อตามนโยบายจากทางรัฐบาลที่ธนาคารมีการคัดเลือก ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด โดยต้องมีประวัติในการชำระหนี้ที่ดีติดต่อกัน ไม่น้อยกว่า 12 งวด และไม่มีหนี้ค้างชำระ หรือชำระหนี้ปิดบัญชีไปเรียบร้อยแล้ว และ 2. เป็นลูกค้าเดิม หรือลูกค้าใหม่ที่มีรายได้ประจำ วงเงินให้กู้ยืมรายละไม่เกิน 30,000 บาท ผ่อนนานสูงสุดถึง 24 งวดหรือ 2 ปี อัตราดอกเบี้ยเพียง 1.25% ต่อเดือน เป็นแบบลดต้นลดดอก ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน สำหรับการรับเงินสินเชื่อและการชำระสินเชื่อ ทางธนาคารจะมีการโอนสินเชื่อที่อนุมัติและหักบัญชี เพื่อชำระสินเชื่อผ่านบัญชีเงินฝาก ที่ใช้เป็นบัญชีหลักของบริการแอปพลิเคชัน MyMo และต้องทำการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือน กรณีที่ชำระล่วงหน้าสามารถชำระได้เพียง1งวดเท่านั้น และในกรณีที่มีการชำระเงินค่างวดเกินกว่าที่ธนาคารกำหนด จะมีการนำไปตัดชำระเงินต้นคงค้างทั้งจำนวน โดยมีเงินค่างวดที่ต้องชำระดังนี้ วงเงินกู้ 30,000 บาท เงินงวด 1,500 บาทต่อเดือน วงเงินกู้ 25,000 บาท เงินค่างวดที่ต้องชำระ 1,250 บาทต่อเดือน วงเงินกู้ 20,000 บาท เงินค่างวดที่ต้องชำระอยู่ที่ 970 บาทต่อเดือน วงเงินกู้ 15,000 บาท เงินค่างวดที่ต้องชำระ 730 บาทต่อเดือน วงเงินกู้ 10,000 บาท ค่างวดที่ต้องชำระ 485 บาทต่อเดือน และวงเงินกู้ 5,000 บาท เงินค่างวดที่ต้องชำระอยู่ที่ 250 บาทต่อเดือน สำหรับคนที่สนใจสามารถเข้าไปสมัครในเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินได้เลย www.gsb.or.th โดยมีขั้นตอนและรายละเอียดดังนี้ 1. ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของทางธนาคารออมสิน และเลือกสินเชื่อเพื่อคุณ 2. ให้กดลงทะเบียนจองสิทธิ์ 3. อ่านรายละเอียด เงื่อนไข และกดยอมรับ 4. กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนและเลือกประเภทลูกค้า จากนั้นให้กดตรวจสอบ 5. กรอกข้อมูลส่วนบุคคลให้ครบถ้วน 6. อัปโหลดเอกสารประกอบรายได้ และหลักฐานประกอบกิจการ 7. เลือกสาขาที่ประสงค์ในการขอกู้ยืม และ 8 จากนั้นให้ระบุตัวอักษรตามรูปแล้วกดยืนยัน หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารติดต่อกลับมา เพื่อยืนยันการสมัครอีกรอบ หากใครมีข้อมูลสงสัยสามารถเดินทางไปติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารออมสิน ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือศึกษารายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร 02 299 8000 หรือสายด่วน 1115 ได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ